บ วันนี้นะครับผมจะพามาชมดอกของเอื้องสายน้ำผึ้งใต้หรือสายน้ำผึ้งมลายูนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นไม้ที่ผมเพิ่งจะได้มาเมื่อวันเสาร์จากการเดินป่านะครับ ผมเก็บต้นนี้มาเพื่อขยายทำแม่พันธุ์นะครับ เนื่องจากดอกของเขาสีเข้มมากๆเลยนะครับ ตอนผมเดินป่านะครับ สีม่วงๆเขาเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ ปกติที่ผมเก็บสะสมนะครับ เอื้องสายน้ำผึ้งมลายูก็จะมีทั้งสีเข้มสีอ่อนนะครับ แต่ต้นนี้นะครับ สีเข้มมากๆนะครับ น่าจะเข้มที่สุดเท่าที่ผมสะสมมาแล้วนะครับ ดูลักษณะกลีบปากของเขานะครับ ปากจะเป็นเส้นๆสีม่วงเข้มๆเลยนะครับ กลีบจะเข้มเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ น่าเก็บสะสมทำเป็นแม่พันธุ์นะครับสำหรับสายน้ำผึ้งใต้หรือสายน้ำผึ้งมลายูสีเข้มครับ